เรื่องราววันนี้สรุปได้ว่าโลกรู้ทุกคนรู้แต่ชาวกัมพูชาไม่รู้และเรื่องวันนี้มีโป๊แตกแน่ๆฮะท่านผู้ชมครับในฝั่งโซเชียลประเทศเวียดนามรวมถึงโซเชียลต่างๆเนี่ยได้มีการแชร์เป็นคลิปที่ชาวกัมพูชานะครับมีการแชร์ต่อๆๆกันอย่างภาคภูมิใจวันเนี้ยประเทศของฉันเนี่ยนะมีอะไรที่มันทันสมัยมีอะไรที่มันแบบรุ่งเรืองคือเป็นคลิปวิดีโอของผู้หญิงอยู่สองคนครับแบ่งออกเป็นสองคลิปโดยคลิปแรกครับเป็นคลิปที่ผู้หญิงคนหนึ่งครับเธอกำลังขับเครื่องบินซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเครื่องบินไล่ล่าฮะแต่ประเด็นคือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันดูแล้วน่าจะไม่สมจริงและไม่ค่อย make sense ครับโดยเฉพาะท่อฮะที่มีการครอบที่จมูกของนักบินชาวเน็ตหลายคนก็แซวนะครับบอกว่าเอ้ยทำไมท่ออากาศหรือท่ออะไรพวกนี้เนี่ยทำไมมันเหมือนกับท่อเครื่องซักผ้าเลยมันดูไม่ใช่เป็นของจริงรวมไปถึงขับเครื่องบินอยู่บนเครื่องบินแต่ทำไมในคลิปเนี่ยดันมีลมเข้ามากระพือเสื้อแบบเพิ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 บลมแรงมากก็เลยงงกันนะครับว่าเอ๊ะปกติคนขึ้นไปขับเครื่องบินเนี่ยเป็นไปได้หรอที่ลมเนี่ยจะเข้ามากระพือเสื้อกันแบบนี้แล้วขับเครื่องบินนะฮะก็ไม่ได้มีความโฉบฉาบอะไร feel เหมือนไปนั่งขับชิวๆชาวเน็ตชาวเวียดนามแซวยับนะครับบอกว่าเอ๊ะนี่ขึ้นไปขับเครื่องบินหรือว่าขับขึ้นไปดูวิวทิวทัศน์ไปดูก้อนเมฆหรอหรือยังไงส่วนคลิปที่สองครับก็เหมือนกันเลยก็เป็นนักบินผู้หญิงแหละครับขึ้นไปนั่งขับเครื่องบินอยู่บนนั้นแล้วก็มีการนั่งชิวๆหลับตาจะหลับไม่หลับแลไม่ได้มีการม้วนตัวไม่ได้มีการอะไรทั้งนั้นฮะขับชิวๆเหมือนเดิมเลยแต่คลิปที่สองนี้พบนะครับว่านักบินเนี่ยเธอไม่ได้ใส่ที่ครอบจมูกหรือว่าท่อเหมือนคลิปแรกชาวเน็ตหลายคนก็เลยไปตั้งคำถามนะครับบอกว่าเอ๊ะทำไมมาตรฐานการขับเครื่องบินเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอหรือยังไงทำไมคนแรกเนี่ยมีที่ครอบปากมีท่อคล้ายๆท่อเครื่องซักผ้าคนที่สองได้ไม่มีอะไรแบบนี้อีกเอ๊ะยังไงเนี่ยสรุปแล้วมาตรฐานเนี่ยควรจะเป็นเหมือนกันไหมนอกจากนี้ครับเมื่อย้อนกลับไปคลิปที่หนึ่งก็พบว่ามีหลายคนนะฮะทั้งชาวเวียดนามทั้งชาวต่างชาติได้มาคอมเมนต์กันหลากหลายรูปแบบเลยนะครับโดยเฉพาะท่อดังกล่าวนี้หลายคนบอกนะครับว่าเอ๊ะปกติแล้วเนี่ยเครื่องบินที่มีท่ออะไรแบบนี้หน้าตามันไม่น่าใช่แบบนี้นะคือท่อนี้เนี่ยดูยังไงยังไงเนี่ยมันก็คล้ายคลึงกับท่อระบายน้ำตามเครื่องซักผ้ามันจึงมีชาวต่างชาติหลายคนนะครับพยายามฟันธงว่าเอ้ยฉันคิดว่าคลิปอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปจาก AI แน่นอนเลยเพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างดูแล้วจะไม่ค่อยสมจริงหรือว่า make sense เท่าไหร่นะการขับเครื่องบินที่แท้จริงเนี่ยมันควรจะมีอะไรมากกว่านี้ไหมโดยคลิปแรกนะครับก็มีการเขียนข้อความแปะบนคลิปวิดีโอด้วยนะครับซึ่งเป็นภาษากัมพูชาโดยเขียนว่าตราบใดที่ประเทศของเราเนี่ยยังพบกับปัญหาประเทศเราเนี่ยก็ยังคงไม่สามารถไปข้างหน้าได้พวกเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยและเหมือนต่างประเทศรับเป็นข้อความปลุกใจแล้วหนึ่งนะครับยังไม่หมดนะครับในคลิปที่สองก็มีข้อความเขียนไม่เหมือนกันโดยคลิปที่สองนะครับได้เขียนเอาไว้ว่าเพื่อประเทศของฉันฉันจะเสียสละสิ่งที่ดีที่สุดของฉันกองทัพหญิงกัมพูชาโปรดติดตามพวกเราด้วยแน่ ทุกคลิปมีข้อความปลุกใจทั้งหมดเลยนะครับพร้อมกับข้อความที่ว่าอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยในส่วนคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาก็ต้องบอกนะครับว่าเปรียบเสมือนกับโลกคู่ขนานเลยครับเพราะว่ามีชาวกัมพูชาหลายคนเนี่ยก็ไปคอมเมนต์ประมาณว่าเป็นยังไงล่ะความเจริญของพวกเราเป็นอย่างไรล่ะกัมพูชาเนี่ยมีสิ่งที่ทันสมัยบางคนก็บอกนะครับว่าเป็นอย่างไรล่ะประเทศกัมพูชาเนี่ยมีเครื่องบินด้วยหรือบางคนก็บอกนะครับว่าขอเป็นกำลังใจให้ขอ support หรือเป็นการอวยพรต่างๆนานาเอาง่ายๆคนเขมรหรือว่าคนกัมพูชาส่วนใหญ่เชื่อว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวเหล่านี้ที่ชาวโลกเนี่ยเหมือนจะดูว่าเป็น AI แต่พวกเขาส่วนใหญ่กลับเชื่อว่านี่เป็นของจริงและนี่ไม่ใช่ AI ฮะคุณผู้ชมนะครับดูแล้วเนี่ยคิดว่าเป็น AI หรือว่าเป็นของจริงฮะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องของแอดมินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ